แฟชั่นบันลือโลก
เย้
อยู่กับวง SHADE
เดี๋ยวจังหวะเฮเหมือนแบบว่าโดนบังคับมามากเฮ
ใช่อันนี้ต้องจ้างมาวันละ200
นี่เป็นการแสดงระดับเพชรของวง SHADE นะครับ ชอบกีฬาจักรยานครับ
จักรยานอะค่ะพี่ส่งขี่เลยค่ะหนูเป็นจักรยาน
ครับ
เฮ้ย เอาจริงเลยพี่มันน่ารักไปหรือเปล่า
ผมรู้สึกแบบมันทำให้ดูเป็นกีฬาที่ soft ๆลงไปเลยอะ
เพราะหมีน้อยที่มีไม้กอล์ฟเป็นลูกหมาน้อย
อะไรล่ะ
ดอกกุหลาบที่อยู่ในมือของสาวๆแถวนี้100 ดอกใครได้มากที่สุดถือว่าเป็นหนุ่มที่ฮอตที่สุดของวันนี้ ทำไมถึงได้ท่าเดียวกัน